สวัสดีครับ BossBigbike นะครับ วันนี้ CB 750 ทรง custom มันๆเลยครับ รถเป็นรถ ทะเบียนนะครับ แต่ไม่มีเล่มแล้ว มีแต่สำเนาหน้าเล่มให้ครับผม ราคาอยู่ 35,000 เองครับ ยางใหม่นะครับ รถจบๆเลยนะ ใครหาใช้อยู่บอกได้ครับ ป้ายทะเบียนมีให้นะครับ ทะเบียนสวย ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ รถติดง่ายนะ ปั๊มบนเป็นของแต่งหมดนะครับ ท่อทำมาใหม่ๆ ยางหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ครับ เบิ้ลให้ฟังนะ เครื่องเงียบๆนะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม